สวัสดีท่านผู้ชมและผู้ติดตามทุกท่านนะครับผม คุณอยู่ในเกม Poke Saga นะครับ สำหรับวันนี้ก็จะมาบอกพยากรณ์อากาศประจำวันที่ สิบหก เดือนสองกันนะครับ จะมีสภาพอากาศอะไรเรามาดูกันเลย สำหรับวันนี้ก็จะมีสองสภาพอากาศนะครับผม มีถุงทรายช่วงเวลา สิบนาฬิกาสามสิบแปด ถึง สิบสองนาฬิกาสามสิบแปด และสภาพอากาศหมอกทึบช่วงเวลา สิบเก้านาฬิกาห้าสิบเก้า ถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบเก้า นะครับ เรามาดูในเขตจับกันเลยครับ เข้ามาดูในเขตจับระดับต่ำกันก่อนเลยนะครับ สภาพอากาศถุงทรายโปเกมอนก็จะมีตามนี้เลย ก็ลงมาต่อในสภาพอากาศหมอกทึบกันเลยนะครับ โปเกมอนก็จะมีตามนี้นะครับผม เราย้ายมาดูในเขตจับระดับสูงเลยครับ มาที่สภาพอากาศถุงทรายนะครับผม โปเกมอนก็จะมีตามนี้นะครับ ก็มาดูกันต่อในสภาพอากาศหมอกทึบเลยนะครับผม โปเกมอนก็จะมีตามนี้เลย สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย